อัปเดตสถานการณ์โคเนื้อไทยไปประเทศเวียดนามกันค่ะว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วติดอะไรอยู่นะคะ แล้วก็มาอัปเดตสถานการณ์โคเนื้อโคนมกับตัวแทนฝ่ายขายทั้ง 4 คนของพวกเราทีม ASP วันนี้ไปติดตามกันค่ะกับรายการสองหมอจ้อทุกเรื่อง Special ค่ะ ค่ะสำหรับทุกท่านนะคะที่ได้ติดตามสถานการณ์การส่งออกโคเนื้อไทยไปยังประเทศเวียดนามที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะรู้กันนะคะว่าตอนนี้ทางไทยเราถูกระงับการส่งออกโคเนื้อมีชีวิตไปยังประเทศเวียดนามนะคะก็เนื่องมาจากสาเหตุการใช้สารเร่งเนื้อแดงนะคะที่ถูกตรวจพบในโคเนื้อมีชีวิตของไทยเรานะคะซึ่งระหว่างนี้เนี่ยก็ได้มีการหารือตกลงร่วมกันระหว่างทางกรมสุขภาพสัตว์ของเวียดนามแล้วก็กรมปศุสัตว์ของไทยนะคะว่าจะต้องเอายังไงเพื่อที่จะได้มีการปลดล็อกการส่งออกได้นะคะซึ่งวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะคะทางกรมปศุสัตว์ของไทยเราเนี่ยก็ได้มีการประชุมหารือโดยที่จะมีการกำหนดมาตรการเพิ่มเติมนะคะแล้วก็จะแจ้งไปยังกรมสุขภาพสัตว์ของประเทศเวียดนามนะคะโดยมาตรการเพิ่มเติมเนี่ยที่ทางกรมปศุสัตว์เนี่ยได้กำหนดไว้นะคะแล้วก็มีแผนว่าจะทำเนี่ยก็คือ1นะคะฟาร์มที่จะส่งออกไปทางประเทศเวียดนามได้เนี่ยจะต้องเป็นฟาร์มที่ได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์ของไทยเรานะคะว่าเป็นฟาร์มปลอดสารเร่งนะคะโดยที่จะต้องได้รับการรับรองโดยกรมปศุสัตว์ของไทยนะคะแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเป็นฟาร์มที่ไม่เคยได้รับการรับรองมาก่อนจากกรมปศุสัตว์ก็มีการระบุไว้ว่าทางฟาร์มที่ไม่เคยขอการรับรองมาก่อนเนี่ยอาจจะต้องดำเนินการให้กรมปศุสัตว์ในท้องที่พื้นที่นั้นๆนะคะมาเข้าตรวจหาสารตกค้างในปัสสาวะนะคะแล้วก็ออกหนังสือรับรองให้อีกทีหนึ่งนะคะให้ด่านปลายทางเนี่ยรับทราบนะคะข้อที่2ก็คือโคที่จะส่งออกเนี่ยจะต้องมีการระบุเบอร์หูนะคะระบุตัวสัตว์แล้วก็ระบุเลขยานพาหนะที่จะส่งออกวัวนะคะข้อ3ก็คือจะต้องมีการสุ่มตรวจสารตกค้างในปัสสาวะที่โคโดยเป็นการสุ่มตรวจนะคะตั้งแต่ที่ต้นน้ำเลยนะคะแล้วก็ตรวจอีกครั้งหนึ่งที่ปลายทางนะคะโดยจะเป็นที่ด่านกักกันที่ตามชายแดนต่างๆนะคะข้อ4ก็คือโคทุกตัวที่จะส่งออกเนี่ยจะต้องได้รับวัคซีนปากเท้าเปื่อยนะคะแล้วก็วัคซีน lumpy skin นะคะอันนี้ก็เป็นข้อกำหนดมาตรการเพิ่มเติมนะคะที่ทางเราอยากจะมาแชร์ให้ทางเกษตรกรทุกท่านได้รับทราบไว้เพื่อที่จะได้มีการเตรียมตัวนะคะให้พร้อมสำหรับสถานการณ์ที่อาจจะมีการปลดล็อกการส่งออกในอนาคตนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามสถานการณ์แบบนี้ในทุกๆเดือนนะคะเพื่อที่จะได้เตรียมตัวกันให้ทันนะคะแล้วก็ดูว่ามีแนวโน้มจะปลดล็อกการส่งออกไทยไปยังเวียดนามได้เมื่อไหร่นะคะแล้วก็ข่าวที่ผ่านมาในประเทศไทยเองเนี่ยถ้าทุกท่านได้ติดตามข่าวเนี่ยก็จะเห็นว่าทางกรมปศุสัตว์ของไทยเนี่ยก็ได้มีการสุ่มตรวจตามฟาร์มต่างๆนะคะว่ามีการใช้สารเร่งเนื้อแดงไหมนะคะซึ่งที่ผ่านมาก็พบว่ามีการตรวจอายัดโคที่พบว่ามีการใช้สารเร่งเนื้อแดงไปแล้วนะคะแล้วก็มีการตรวจในบางพื้นที่ในบางจังหวัดนะคะแล้วก็มีการตรวจ ในโรงผลิตอาหารบางแห่งนะคะซึ่งก็พบว่ามีการใช้สารเร่งเนื้อแดงแล้วก็ได้มีการอายัด อาหารหรือว่าวัตถุดิบอาหารที่มีการปนเปื้อนสารเร่งเนื้อแดงนั้นๆไปแล้วนะคะก็จะเห็นว่าทางกรมปศุสัตว์ตอนนี้เนี่ยมีมาตรการ action เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะยังไงก็ฝากเกษตรกรทุกท่านลองติดตามข่าวแบบนี้เรื่อยๆอีกทีหนึ่งเพราะว่าสถานการณ์สารเร่งเนื้อแดงตอนนี้เนี่ยทำให้ราคาวัวในประเทศเราเนี่ยตกต่ำนะคะแล้วก็ทำให้สถานการณ์โดยรวมเนี่ยค่อนข้างนิ่งแล้วก็ฝืดนะคะแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวไปตามดูนะคะว่า4ภาคกับทีม ASP ของพวกเราทั้ง4คนเนี่ยจะว่ายังไงนะคะราคาวัวในแต่ละภาคเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
ครับสำหรับสถานการณ์โคเนื้อในปัจจุบัน ในช่วงนี้ที่ติดปัญหาเรื่องการส่งออกไปประเทศเวียดนามทำให้ราคาโคเนื้อเนี่ยตกลงอย่างมากนะครับ ล่าสุดเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ทางกรมปศุสัตว์ได้เปิดให้ผู้เลี้ยงวัวทั่วประเทศนะครับ ได้เข้ามาประชุมและก็ตกลงกันว่าต่อจากนี้ไปจะมีมาตรการแบบไหนในการส่งโคเนื้อออกเวียดนาม เกี่ยวกับพวกสารเร่งและมาตรฐานอื่นๆนะครับ ให้มีมาตรฐานตรงกัน เชื่อว่าอีกไม่นานนะครับ ก็จะได้ส่งกันทุกๆคนนะครับ แล้วก็แบบไม่ต้องใส่สารเร่งครับ ส่วนราคาโคเนื้อในปัจจุบันในช่วงนี้ก็คือราคาค่อนข้างตกลงมาครับ จะอยู่ประมาณ 88 ถึง 91 ในน้ำหนักแต่ละน้ำหนักก็คือน้ำหนัก 400 ถึง 500 นี่ก็จะราคาถูกลงมาหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าราคา 500 600 ขึ้นไป เต็มที่ก็อยู่ประมาณ 91 บาทนะครับสำหรับสถานการณ์โคนมในตอนนี้ เนื่องจากสถานการณ์โคนมที่มีโรคระบาดอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาคือปากเท้าเปื่อยครับ แต่ล่าสุดตอนนี้ปากเท้าเปื่อยซาไป ปัจจุบันกลับกลายเป็นโรค lumpy skin ในเขต ภาคกลางนะครับ ก็ถือว่าระบาดหลายฟาร์มเลยทีเดียว ตอนนี้คือยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับทำวัคซีนทั้งโรค lumpy ทั้งปากเท้าเปื่อยให้เป็นประจำทุกท่านนะครับ เพื่อความปลอดภัยของฟาร์มเราครับ ขอบคุณครับ
สำหรับสถานการณ์โคนมและโคเนื้อในภาคกลางและภาคตะวันตกนะครับ มาเริ่มกันที่โคเนื้อกันเลยนะครับ ในส่วนของโคเนื้อเนี่ยราคาโคขุนน้ำหนักประมาณ 500 กิโลกรัมนะครับในโซนสุพรรณบุรี กาญจนบุรีนะครับ ก็จะอยู่ที่ ประมาณ 88 ถึง 92 โดยประมาณนะครับ ในส่วนของทางด้านโซนทางใต้นะครับเพชรบุรีลงไป อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 88 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ในส่วนของ ทางด้านโคนมนะครับ ก็ในช่วงที่ผ่านมานะครับ สมาชิกสหกรณ์ชุมนุมต่างๆนะครับ ก็ได้มีการยื่นหนังสือกับปลัดกระทรวงนะครับ ไปเรื่องขอการปรับราคานะครับอันเนื่องมาจากราคาวัตถุดิบที่สูงขึ้นนะครับ ยังไงก็ลองติดตามกันดูว่าจะมีการอัปเดตอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของวัตถุดิบที่ ราคาสูงค่อนข้างมากในช่วงนี้ครับ ก็อยากให้ระมัดระวังเรื่องของการปลอมปนนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเราเจอการปลอมปนในวัตถุดิบ ในนั้นเยอะมากนะครับยังไงก็ฝากระมัดระวังแล้วก็ช่วยตรวจสอบกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ภาคอีสานสถานการณ์โคเนื้อทั้งในและต่างประเทศยังไม่ค่อยดีการส่งออกยังค่อนข้างฝืด ราคาโคเนื้อในภาค น้ำหนักโคที่ 550 ถึง 600 กิโลกรัม ราคาอยู่ช่วง 85 บาท ถึง 92 บาทต่อกิโล สถานการณ์โคนม ทางกรมปศุสัตว์ได้มีการเริ่มแจกวัคซีน lumpy skin ให้กับสหกรณ์ในพื้นที่ ราคาฟางของภาค จะอยู่ช่วง 35 บาทถึง 40 บาทครับ
สวัสดีครับ เดีย ASP Ruminant เขตภาคเหนือนะครับ สำหรับสถานการณ์โคเนื้อในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ ความต้องการก็ยังมีไม่เยอะมากนะครับ ราคาก็ยังทรงตัวอยู่ แล้วก็ช่วงนี้การส่งออกก็เป็นไปได้ยากมากขึ้นนะครับ เนื่องจากกระแส ในการปราบปรามการใช้สารเร่งนะครับ ตามที่ได้เห็นข่าวกันไปแล้วนะครับสำหรับสถานการณ์โคนมในกลุ่มของโคนมก็ยังมีโรคระบาดนะครับ ที่สำคัญก็คือโรคปากเท้าเปื่อย ซึ่งก็มีอาการที่ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน แล้วก็อาจจะมีโรค lumpy skin มาบ้างนะครับ แต่ว่าอาการเนี่ยไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ครับ
ขุนวัวยังไง ให้โตดีซากสวย วันนี้คุณหมอขอมาแชร์ค่ะ เริ่มต้นด้วยการโตที่ดีนะคะ ด้วยโคแม็กบิวนะคะ และวัวขุนช่วงท้ายนะคะ ก็ปรับซากด้วย CZB ของเรานะคะ ท่านใดนะคะสนใจติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อกับเราผ่านทางไลน์ด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับข้อมูลข่าวสารสาระดีๆนะคะ ในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ หากท่านใดนะคะมีคำถามหรือข้อสงสัยนะคะ สามารถติดต่อกับเราผ่านทาง Line Official @ASPRuminant หรือ Facebook ASP ของ Ruminant นะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง VPG Channel แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย